ตอนนี้ไปอาจจะมาก็จะนำท่านทางหลายที่เข้าประสบพบกับกฏของกรรมทั้งนี้หมายความว่าชาตินี้ทั้งชาติทำแต่ความดีไม่เคยทำความชั่วแต่ว่าโทษนั้นต้องเข้ามาถึงตัวถึงจะถูกฆ่าตายถ้าหากว่าบังเอิญท่านทางหลายจะประสบเหตุข้อนี้บ้าง บางทีจะคิดว่าการทำบุญในพระพุทธศาสนาไม่มีผลหรือว่าจะเป็นสาธนิกชนของาศาสนาใดก็ตามอาจจะโทษพระพุทธเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะช่วยพระเจ้าไม่ช่วยบ้างอาจจะโทษว่าความดีที่ทำแล้วไม่มีผลเนืงการช่วยเหลือบ้างเพเื่อเพื่อความสงสัยก็มันได้ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ยังของนำมาเรื่องของมหาการมากล่าวให้ตำ,ตำบรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังความเรื่องนี้มีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาส,สัมพุทธเจ้าทรงประทับยับยังสำหราญอิริยาบทปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในการนั้นองค์สมเด็จพระบิชิตมาร ทรงปรารบอุบาสกผู้หนึ่งผู้เป็นปโสดาบันชื่อว่ามหาการและตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัตานาหิกตังปาปังเป็นตน้นความในตอนนี้คือความพิสตดามีว่าองค์สมเด็จตุสมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าได้ยินว่ามหาการนั้นเป็นผู้รักษาโบสถแปด แปดวันตัวหนึ่งเดือนหมายความว่าเดือนหนึ่งเธอแล้วสาวโบสดแปดวันฟังธรรมกถาตลอดคืนยังรุ่งในมหาวิหารในครั้งนั้นบรรดาพวกโจนทั้งหลายตัดช่องย่องเบาเข้าไปในเรือนหลังหนึ่งในเวลากลางคืนเอหอของอมีค่าไปแล้วหนีไป <c oughs> บรรดาผู้เจ้าของตื่นขึ้นก็เพราะได้ยินเสียงโลหะกระทบกันยังได้พากันติดตามเสียงนั้นตามพวกโจรไปติดติดบรรดาพวกโจรทั้งหลายเหล่านั้นทิ้งของที่ตนถือไปแล้วในที่แห่งหนึ่งข้างสาปโปรกรณีและก็หนีไปบรรดาฝ่ายผู้เจ้าของ ติดตามไล่โจรไปในเรื่องในคน,นัฏยะกระชันคิด <c oughs> แต่ว่าเป็นเวลากลางคืนมองเห็นกันไม่ถนัดได้ยินเ,ยเสียงของมันกระทบกันกริ๊กกริ๊กกริ๊กของกริ๊งของกริ๊งก็วิ่ง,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 งตามเสียงนั้นไปโ,โจรทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อทิ้งของแล้วก็พากกนกระจายหนีไปทั่วทิศไปกันคนละทางสองทางโจรคนหนึ่งถือเอาทางที่ไปทางฝ่ายวิหาร ที่ห่อพันดาไว้ข้างๆนานมหาการมาหมายความห่อของที่เขาโมยไว้เห็นเจ้าของวิ่งเข้ามาใกล้เลยทิ้งไว้โดยไม่มีเจตนาร้ายใกล้ๆเราที่ท่านมหาการนั่งอยู่กําลังฟังธรรมวัยนายมหาการกําลังฟังธรรมตลอดคืนอย่างลุ่งล้างหน้าที่ริมสาบปกณีได้เข้าตัวแล้ว บรรดาพวกมนุษย์ทั้งหลายติดตามหมู่โจรมาก็พบของก็ะหอวัตถุต่างๆที่กที่ผูโจรลักมาแล้วจึงพากันจับนมหาการนั้นเพราะว่าเวลานั้นไม่มีใครมีแต่นายมหาการคนเดียวแกฟังเทศแล้วเวลาเชา้าตรูกแกก็ไปล้างหน้าที่ข้างสาปโปรณีทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ที่ผู้โจรมาทิง้งมันก็อยู่ใกล้ๆนั้น บรรดาผู้เยาของก็เลยคิดว่าท่านมหาการนี่เป็นขโมยยังได้จับท่านมหาการไว้แล้วก็กล่าวว่านี่เองตัดช่องย่องเบาในเรือนของพวกเราลักเอาของที่ไม่ฆ่ามาแล้วก็มาเที่ยวทําเดินเหมือนกับเป็นผู้ฟังธรรมทาเป็นคนมีศรัทธาเจ้วหน้าเนื้อใจเสืออย่างนี้ต้องฆ่าไว้ไม่ได้แล้วก็พากันทุบ ทมหาการนั้นถึงกับความตาย <c oughs> <c oughs> นี่ถ้าเป็นสมัยนี้มักจะมีคนหลายคนกล่าวว่าทำไมองค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสดา,าสัมมาสัมพุทธเจา้าอยู่ในที่นั่นพระรหันก็มากเพราะผู้มีพระพาเจ้าทำไมจะไม่ช่วยมหาการพราพุทธเจ้า,จาเป็นสัพพัญญูรู้ทั้งหมด ทำไมองค์สมเด็จพระบระมสุคติยงไม่เตือนมหาการเสียก่อนว่าตอนเช้าวันนี้อย่าออกไปที่สาบโปกร,รณีถ้าคืนออกไปก็จะถูกโจรทุบตายหรือมิฉะนั้นบรรดาพระรหั์นั้งหลายมีมพระโมคคัลลานะเป็นตนซึ่งเป็นอากาสาวกเบื้องซ้ายฝ่ายมีฤทธ์พระองค์สมเด็จพระทศพลมีฤทธ์มีเดชทำไมไม่ช่วยสมมหาการผู้เป็นนักบุญ คือเป็นนักบุญจริงๆรักษาโบสดเดือนหนึ่งถึงแดวันทำไมทาไมจึงไม่ช่วยให้พ้นจากความตายลอยให้เจ้าบ้านพุทมหาการเห็นได้ทั้งๆที่มหาการไม่มีความผิดใดๆนี่บางท่านอาจจะคิดแบบนี้แล้วบางทีหลังหลายท่านก็เคยคิดมาแล้วในเรื่องก่อนๆตอนนี้เราก็มาฟัง พระพุทธธรรมรัตน์พระองค์สมเด็จพระจินวรเล่าเรื่องมหาการต่อไปในครั้งนั้นบรรดาพิสุนุ่มแะสมาเนนทั้งหลายถือหม้อน้ำดื่มไปแต่เชา้าตรู่เหมือนกันหวังจะไปตักน้ำในสระเอามาใช้มาฉันก็บ่ดีพบท่านมหาการอุบาสกนอนตายอยู่ข้างสาปประปุกคนี ท่านพาเรนกล่าวก็ว่าเอา้านี่เทุาบาสกฟังธรรมกคาถาอยู่เมื่อในนั้นอยู่ในวิหารแล้วทำไมมันนอนตายในที่ไม่สมควรแบบนี้นี่มันก็ฟังเทศอยู่ดีๆีรักษาโวสถดวันละแปดวันท่านเป็นคนมีความประพฤติดีประพฤติชอบเข้าไปก็ไม่ได้สแสดงตนเป็นทายกคมครูพระสงฆ์ด้วยการใดตั้งใจฟังธรรม ัลนโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งธรรมาการ์นองค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าท่านเป็นประโสดาบันเอ๊ก็คนที่เป็นประโสดาบันทำไมไม่ต้องถูกทุบตายนึนกว่าตายที่ข้างศัตรกคนนี้นี่แปลกน้พวกเราบรรดาพิสูท์หนุ่มและสมณรทัางหลายที่เป็นผู้ถุชนยังไม่ทราบกร,รมที่เป็นกุศลอและอกุศลมากนะักด้วยความสงสัย ยึงพาข้าไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรเข้าไปเฝ้าแล้วยังกราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าวพันเตพระเขวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าสงสัยว่าทําไมธรรมหา,หากาลเป็นคนดีอย่างนี้ทรงอยู่ในศีลในธรรมมีความเคารพในพระรัตนา,ตายัย ปฏิบัติธรรมะทำได้ถึงพระสูดาปฏิผลเพราะเหตุใดจึงต้องมาวายชนเพระในเหตุที่ไม่สมควรเพราะการถูกทุกตายอย่างนี้พระพุทธเจ้าข่างองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิกเวดูก่อนพิสุทังหลายเรื่องอย่างนั้นพิสุเพราะว่านายมหาการ ได้มรณะในสถานที่ไม่สมควรในอาสภาพนี้แต่เขาก็ได้มรณะแต่กรรมที่ทำไปแล้วในการก่อนนั่นแหละนี่หมายความว่าชาตินี้มาให้การทำความดีการตายอย่างนี้ถือว่าไม่สมควรกับคนที่ทำความดีขนาดนี้แต่องค์สมเด็จพระยาศรีก็ทรงยืนยัน ว่าการตายของมหาการสมควรแก่กรรมที่เขาทำไปแล้วในชาติก่อนมันดาพิสุนุ่มสมณนเณรทั้งหลายจึงได้กราบทูลองค์สมเด็จระชินวรขออาราธนาให้ตรัสถึงบุพกรรมของมหาการต่อไปฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาจึงได้มีพระพุทธตีกาตรัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุทัังหลาย ในอดีตการผ่านมาพวกโจรซุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งหนึ่งในปัจจนคามในแคว้นของพระเจ้าพาราณสีพระราชาทรงตั้งราชพัฒคำว่าราชพัฒนี่เป็นคนที่พระราชาทรงชุบเลี้ยง ต่อไปถ้าใช้สัตระราชภพัฏก็โปรดทราบด้วยว่าเป็นคนที่พระราชาทรงทิงสงส้งทรงทุบเลี้ยงไว้ความว่าพระราชาทรงตั้งราชภพัทคนหนึ่งไว้ที่ปากดงก็หมายถึงว่าเป็นพวกข้ารชาการนั่นเองาราชาพัฏนั้นรับค่าจ้างแล้วก็นำคนไปจากฝากข้างนี้ไปสู่ฝากข้างโน้นนี่หมายความว่าดงนั้นมันเป็นดงดิบ เป็นดงที่เรื่องอันตรายมากพระราชาก็ทรงตั้งขรการไว้เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเวลาคนมาจากฝากลงทางนี้อย่าไปฝั่งโน้นก็เป็นผู้ควบคุมให้รักษาความปลอดภัยให้ <c oughs> ถ้าดูๆก็เหมือนกับตำรวจทหารของเราในสมัยปัจจุบันให้ความคุ้มครองบรรดาประชาชนทั้งหลาย นำคนจากฝ้าทางนี้ไปสู่ฝ้าทางโน้นนำคนจากฝ้าทางโน้นมาสู่ฝ้าทางนี้เป็นหน้าที่ของราชพัชคือข้ารการผู้นั้นต่อมามนุษย์คนหนึ่งทาพัญญารูปสวยต้นตนขึ้นยานน้อยไปแล้วคาว่ายานน้อยก็รถเล็กๆาหรับลากปฏิโคหรือล,ลากปฏิมาได้ไปถึงที่ตรงนั้นมันท่านราชพัฏ เห็นหินนั่นแล้วก็เกิดความรักคือคนนั้นเขามีเมียสวยรูปร่างหน้าตาเธอดีน่ารักมีสเสน่ห์ในราชพัฒนในในด่านก็เกิดความรักภัญยาของคนนั้นขึ้นมา <c oughs> เมื่อมนุษย์นั้นแม้เขาก็ได้กล่าวกับนายราชพัฒนว่านาย <c oughs> กล่าวก็ได้ด่านดีกว่า กลาวก็ในด่านวันนายขอท่านยังช่วยกับผมทั้งสองให้ผ่านพ้นดงนี้ไปเถิดครับฝ่ายในด่านยิงตอบว่าเวลานี้มันใกล้คทำแล้วนี่นายเอาไว้ในตอน,นเช้าถู่ก็แล้วกันเราจะพาเราจะช่วยท่านไปให้พ้นจากดงดิบนี้สำหรับบอลรถคนนั้น มองโดยเวลาเห็นมันัยังมีเวลายอยู่มากยังวันมากยังไม่บ่ายไม่เย็นเห็นว่าพอจะผ่านไปได้จึงกล่าวว่านายเวลายังมีอยู่นี่ขอรับขอได้โปรดนํากระผมหน้าสองไปเดี๋ยวนี้เถอะขอรับนายด่านยังบอกว่านี่คุณมันไม่ไหวหรอกนะไอ้ดงนี้มันเป็นดงแดงไกลความจริงดงนะั้นมันไม่ลึกนักจากฝั่งนี้ไปทางด้านถนนไม่ไกลนัก แต่ว้ทางเดินข้างในสิคุณมันต้องไปแบบซิกแซกเลี้ยวทางโน,น้นเลี้ยวคขานี้ผ่านเขาโน้นขึ้นเขานี่ลงเขานั้นมันแสนจะลําบาก <c oughs> ถ้าขึ้นไปเวลานี้ไหม <c oughs> ก็จะต้องคําระหว่างทางจ้อยจะไปเลยท่านผู้เริญเจ้งกลับเถอะกลับเซก่อนกลับไปพักอยู่ที่พักของเราเรามีอาหาร เพียงเครื่องเลี้ยงหลมมีที่พักอาศัยพากว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีอะไรขัดข้อง <c oughs> ท่านจงบอกเราเราให้ความสะดวกทุกอย่างสําหรับมนุษย์นั้นก็ไม่สามารถจะกลับไม่มีความปรารถนาจะกลับคือคนคนนั้นที่ก็พาพญญาสวยมาไม่อยากจะกลับอยากจะผ่านไปแต่ว่าท่านในดานคนนอกนี้ก็ไม่ยอมท่านจะให้ลัคนยากับนายคนนั้นว่า ยานน้อยจยงกลับไปหมายความบังคับคนขับยานน้อยพอจงกลับไปไปที่พักที่อาศัยที่ส้มประตูแล้วให้เตรียมอาหารแก่เขาผู้ไม่ปรารถนาอยากกินความกินคนมันอยากไปไม่อยากจะค้างจะอะไรมาให้ก็ไม่ต้องการแต่ว่าต้องการหรือไม่ต้องการในเมื่อเขาไม่พาไปมันก็ไปไม่ได้ <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพระว่าเจตนาอเขายด่านไม่ดีว่านายด่านเกินรักเมียของเขาเข้ามาซะแล้วต้องการจะหาเรื่องกดเรื่องให้เขามีความทุกข์มีโทษแล้วก็จะยึดอภัญญาของเขามาเป็นพัญญาของตนนีม่มีเจตนาร้ายทั้นี้ได้กล่าวต่อไปว่านเรือนขางนด่านนั้นก็มีแก้วมณีดีดวงหนึ่งเป็นของมีค่ามาก เขาได้เอาแก้วมณีนั้นในเวลากลางคืนเอาแก้วมานีดวงนั้นซ่อนไว้ในซอกแห่งยานน้อยคือรถเล็กๆที่เขาขี่ไปของบุคคลที่เขาบังคับให้มาพักที่บ้านเขาในเวลาจนจะรุ่งเช้าเขาก็ทําเสียงเออไวไวนี่พวกเรา <c oughs> นี่แก้วมณีของเราไปไหนนี่ใครนําแก้วมณีของเราไป นำไปแล้วจนนังกลับมานะถ้าใครไม่นํากลับมาจะมีโทษเพราะว่าอย่างนั้นในดําดับนั้นบรรดาบุคคลทั้งหลายบุบรุษทั้งหลายที่เป็นคนของเขาจริงแจ้งกับเขาว่านายให้แก้วมันนีนี่มันถูกโจรลักไปครับ วกผมก็ไม่เคยมีใครนําไปแล้วไม่ทราบว่าแก้วมณนีขนานายนะซ่อนไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหนแต่ความจริงแกมณีขนนายมีจริงผมเห็นแต่ว่าพวกผมไม่พู้บริสุทธิ์ครับไม่เคยนําไปและไม่เคยรักไปเพราะเพียงค่าจ้างที่นายจ้างให้ผมผมก็พอใจแล้วเรื่องไรจะรักแก้วมณีขนนายเขาเจ้ายสั่งว่าถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงตั้งกองรักษาวไว้ที่ประตูบ้านของเรา ตรวจคนบุคคลผู้่อออกไปจากภายในบ้าน่ายมนุษย์คนนั้นที่มังมาสองคนสามมีพัญญาในเวลาเช้าก็จัดยานน้อยเสร็จแล้วก็ขับออกไปจากที่นั่นแต่เช้าตรู่ในเวลานั้นเองคนใช้ของในในด่านจึงคนในยานน้อยของบุคคลคนนั้น ก็วัดดีพบแก้วมณีที่ซ่อนไว้จึงพูดครูว่าเจ้านี่เป็นขโมยลักแก้วมณีคนนายเราแล้วก็พากันโบยพารันตีนแสนดงแก่นายบ้านว่านายครับพวกผมจับโจรได้แล้วครับเขาจึงบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึงนายราชพัฒน์หรือนายด่านเขาบอกว่านี่ตัวเราเป็นถึงนายราชพัฒน เป็นคนที่ระาชาชุบเรียงเป็นข้าราชการสมัยนี้ <c oughs> ให้ที่พักอาศัยในเรือนของเราให้อาหารการบริโภคมันยังกล้าลักเจ้ามณีของเราไปได้พวกเจ้าจงจับเอาไอ้เจ้าบริตคุณช่วยช่วชายคนนี้เขาจึงได้สั่งให้จับจับแล้วก็ช่วยกันทุบทุบจะจนตายแลว้วก็ทิ้งไปให้ทุบในป่านี่ นี่ความจริงขรรยายการของเราที่มีจริยาอย่างในด่านคนนี้มีหรือไม่ในธรรมาไม่ทราบนี่เป็นความเลวสามของท่านมหาการในชาติก่อนว่าทุบแล้วก็ทิ้งไปคราวนั้นองค์สมเด็จพระบรมทรงทันบรมศาชนาสัสมาสัพพุทธเจ้ากล่าวาว่านี่เป็นบุพกกรรมของมหาการในสมัยนั้น <c oughs> ในมหาการนั้นได้เป็นราชพัฏหรือว่าสมัยนั้นในมหาการนี้เป็นนายด่านหรือว่าราชพัทจะฟังก็ไม่รู้เรื่องเป็นคนที่ประราชาชุบเลี้ยงให้ตั้งด่านอยู่ภายเรียกว่าภายดงภาคนาดดงดิบสำหรับให้ความปลอดภัยกับประชาชนเมื่อทำกรรมที่เป็นอกุศลคือภบชายคนนั้นตาย พาอเล่เหลี่ยมของตนแล้วก็ยึดเอาพัญญาของประชายบุคคลนั้นมาเป็นพัญญาของตนดีไหมกันถ้าผัวมันเสียเอาเมียมันอย่างนี้ก็น่ารักดีความจริงคนประเภทนี้พยายมชอบเวลาตายจากความเป็นมนุษย์พญายมก็เชิญไปไว้ที่นรกให้ความปลอดภัยทุกอย่าง ให้มีความสุขกับไฟให้มีความสุขกับสรรพาวุธนี่แปลงพระพุทธดำรัเขององค์สมเด็จตถาสมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปท่งกล่าวว่าราชพัฒนั้นเคลื่อนจากรัตภาษนั้นแล้วไปเกิดในเอเวจีมหานรกแม้เป็นที่น่าเสีนดายที่ไปชิงตําแหน่งปฏิวัตท่านไม่อยู่ในเวจีมหานรกนั้นสิ้นการนาน และยังไม่หมดเศษของกรรมอาศัยเศษของกรรมที่ในมหาการคนนี้ที่สมัยเป็นนายด่านทุบหัวมันเสียเอาเมียมัน <c oughs> เศษของกรรมอันนั้นเป็นเหตุให้ในายมหาการคนนี้ต้องถูกทุบถ,ถ,ถ,ถึงกับความตายอย่างนั้นมาแล้วร้อยชาติทั้งชาตินี้นี่ทำครั้งเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อถูกฆ่าและเมื่อฆ่าเขาแล้วครั้งเดียวลงไปนอนในเวจีมหานรกมันแสนเจรกรรมลำบากรู้ว่าในเ,เวจีมหานรกนี้เป็นนรกที่หาความเคลื่อนไหวไม่ได้ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าอาเจรังไม่มีการเคลื่อนไหวทั้งนี้ก็หมายความว่านับตั้งแต่คนที่ตกลงไปในเ,เวจีมหานรกไฟจะพุ่งมาทั้งหกทิศ คือไฟไม่มีเปลวแสงบางค่าอากาศจะมีความร้อนมากมาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศต,ต,ตะวันตกออกทิศต,ตะวันตก <c oughs> และจากทิศเบื้องบนจากทิศเบื้องล่างหกทิศพุ่งมารวมกันจุดเดียวกันที่ร่างกายของเขาสัตว์แนวเวจีมาหานรกนี้แต่ละคนมองดูแล้วมีกระดูกแดงเหมือนกับเหล็กที่เผาสุกแล้วแดงชาต และก็มีหอ,อกเสียบตรึงกายทั้งหมดทุกด้านไม่มีการหวั่นไหวท่านนี้กล่าวว่าเวจีมหานรกที่สัตว์ตกลงไปแล้วเป็นอัจรังไม่มีการดิ้นรนไม่มีการหวั่นไหวไม่มีการไม่สามารถจะเคลื่อนกายไปได้นี่กรรมซึ่งเป็นเศษเล็กเพียงเท่านี้ธรรมาการทรรทั้งนี้ก็เพราะใะร,ราะสายการมักมากในกรรมคุณไม่เคารพในสิ่งข้อดีสาม ที่เรียกว่ากาเมสุมิชาจารย์แม้แต่พูดถึงเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็นึกสะท้อนใจเต็มทีเรื่โทษกรรมที่ปรากฏว่าเป็นผลจากการเมนี้รู้สึกว่ามันเป็นผลใหญ่ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าพูดดีหรือไม่พูดเ,เวลานี้คนเราทั้งหลาย มักจะค้าขายหรือว่านิยมชมชอบเรื่องเหตุนี้กันมาก <c oughs> เราจะเห็นว่าเหตุที่ปรากฏในปัจจุบันไอเรื่องที่ละเมิดทำจิตทุจริตทำกายทุจริตหลอกรับทำชู้กันบ้างนี่ก็ทำอะไรการเมสุมิช้าจายคมขืนกันบ้างแบบนี้มีมาก กรรมแห่งกาเมสุมิชาจารย์แท่งกล่าวว่าถ้ากรรมนั้นยังไม่ถึงกับฆ่าท่านพู้ถูกระทําให้ตายเป็นแต่เพียงกรรมเบาอย่างเดียวคือถือเรียกว่าทําลายความรักของบุคคลอื่นยย้อแย่งความรักในสามีพัญยาที่ดาบุตรของเขาโดยไม่รับอนุญาตจ,จากท่านผู้เป็นเจ้าของค <c oughs> วามจริงท่นกล่าวว่ากาเมสุมิชาจาร์นี้มีโทษแก่บุคคลยี่สิบชพวก รวมแล้วก็หมายความว่าคนที่อยู่ในขอบเขตห่งการปกครองลูกที่อยู่ในปกครองของบินดามารดาหรือว,ว่าข้าทาสหญิงชายที่อยู่ในปกครองของบุคคลผู้ปกครองเป็นอนันว่าถ้าคนใดอยู่ในเขตการปกครองคนดีถ้าไปละเมิดล่วงละเมิดด้านในความรักนี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจ,จากผู้ปกครองถ้าถือว่าเป็นโทษกรารมีสุมิชาจาย <c oughs> ท่านมีโทษการเมประเภทนี้ไปทีาา่ไหนถ้าโทษกาเมยอย่างเดียวไม่มีกาบาปกามหนักอย่างอื่นจะพึงกระทำแล้วทำกรรมกาความการเมเพราะสัยในความรักสิ่งกันแลกันแต่ว่าไม่รับอนุญาตจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง <c oughs> นี่ได้กล่าวว่าคนประเภทนี้ไปตกอยู่ในสิมพีนรกหมกายความว่านรกที่ประกอบไปด้วยมีหนามแหลมคมมาก แล้วก็มีหนามเป็นสปริงคนพวกนี้ตายขึ้นตายลงหนามตำเลือดโชกทั้งกายดีไม่ดีหนามก็ดีเป็นสปริงพุ่งปั๊บจากออกทะลุไปข้างหลังเลือดโชกกายถ้าหล่นลงมาก็ถูกสุนัขใหญ่กัดกินเลือดและเนื้อถ้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็ถูกนกใหญ่จิกก็ก็ตีไปที่ปีกเิิกเนื้อกินถ้าขึ้นไม่ไหว นายนรียบายก็หอ,อกใหญ่ยันขึ้นไปช่วยส่งขึ้นนี่เป็นโทษแค่การเมสุมิชา้าจานอย่างเดียวไม่มีการฆ่าก็ไม่ต้องลงนรกขุมใหญ่เพียงแค่สิ้นพิน,นรกเนื่องนี้บางท่านบอกว่าสําหรับต้นยิ้วเวลานี้ฆ่าโค่นตายหมดแล้วในเมืองมนุษย์ไม่ค่อยจะมีต้นอยู่ก็เลยจะขอบอกว่าในเมื่อมันต้องถูกเบียดเบียนจากเมืองมนุษย์มันก็เลยไป หลบไปเกิดไปขึ้นอยู่ที่เมืองนรกอย่างนี้ดีไหม <c oughs> แต่ความจริงต้นไม้ที่เกิดจากกฎของกรรมไม่มีใครรดน้ำปนดินไม่มีใครต้องสร้างไม่มีใครต้องทําไม่มีใครต้องปลูกมันเกิดขึ้นเองมันจะเกิดมาตามนาจของกรรมบคุคคลที่ทําไว้ใครลงไปเท่าไหร่มันจะเกิดเฉพาะเท่านั้นไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปมันจะเกิดพอดี <c oughs> ถ้าหากว่าบังเองิญกรรมประเภทนี้ทํายิ่งไปกว่านั้นบางคนอยากข่มขืนเขาหรือว่าข่มขืนแล้วก็ฆ่าถึงกับความตายถ้าทําอย่างนี้ใช้โทษที่จะเพิ่งมีก็เช่นเดียวกับมหาการพีงปรารถนาอยากจะแย่งพัญญาเขาแต่ฆ่าสามีตายแล้วก็แย่งอภัญญา อันนี้ในปัจจุบันไม่ใช่นั่นคมคืนแล้วก็เกรงว่าเรื่องจะเกิดเลยฆ่าผิดปากก็ต้องมีโทษเช่นเดียวกับท่านมหาการคือตายจากความเป็นคนแล้วก็เป็นนั่งนอนดิ้นนอนหลนนอนมีความสุขอยู่ในเวทีมหานรกแล้วก็ต้องถูกฆ่าอย่างนี้ถูกกทุบตายทั้งทงในชาติหลังตัวทําแต่ความดี แต่ว่าต้องตายประเภทนี้มาถึงร้อยวาระคือร้อยชาตินี่เป็นพระพุทธดำรัสทองค์สมเด็จพระบรมโลกนณะที่ทรงถัดไว้เพราะนั้นว่าในการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตร,รบรมศา,าส,สนาทรงแสดงบุพกรรมแล้วขมาาการอย่างนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบรัทีบแก้วจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทั้งหลาย บาปกรรมอันตนทำไปแล้วนั้นซสย่อมย่มยํายีสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ในอบาย,ยสิบในอบายสีตามที่กล่าวมา <c oughs> และสมเด็จพระบรมศาส,สดาจึงแต่เป็นบาปประคาถาว่าบาปอันตนทำพระว้เองเกิดในตนมีตนเป็นแดงเกิดย่อมย่มยํายีบุคคลผู้มีปัญญาสามดูจเพชรย่ำยีแก้วมณี อันเกิดแต่หินฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระพัก,กวันบรมศาสตร์สันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสแสดงพระธรรมเทศนาจบบรรดาพิสุที่ไปชมกันก็บรรลุอริยมรรคอริยผลนั่นหลายมีพระโสดาปฏิมีพระโสดาปฏิพลน,นต้นแปลมากอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้นำเรื่องราวของมหาการซึ่งประเด็นสั้นมาแสดงกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ก็เห็นว่าเรื่องน้อยไปเลยเติมนิดเติมหน่อยพอดีแค่เวลาสำหรับเวลานี้เวลาก็พอดีแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี